พี ที ทำแต่เรื่องสดใหม่ วันนี้ดีดีๆมีเยอะพามาทานอาหารสูตรตำรับชาววัง เรียกว่าหาที่ไหนทานในร้านอาหารไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะเมนูแปลกๆ ตามอีกมาเลยค่ะ อรุณอมรินทร์ซอยสี่ เอารถมาหาที่จอดแถววัดประยุรวงศาวาสแล้วก็เดินเข้ามาในซอยนะคะ เดินผ่านชมความงดงามของโบสถ์ซันตาครูซอายุ สองร้อยห้าสิบ ปีค่ะ ชุมชนนี้เป็นซอยเล็กๆนะคะ ไม่มีทางที่รถยนต์เข้าได้ ดังนั้นต้องเดินเข้ามาค่ะ บ้านสกุลทองเป็นจุดหมายปลายทางของเราค่ะ และวันนี้พีทีก็พาเรามาทานร้านอาหารที่มีช่อม่วงขายอยู่ในประเทศไทยที่บ้านสกุลทองสวัสดีค่ะน้องแตน
สวัสดีค่ะพี่อิงอิง
คุณเชียด คุณชวด คุณปู่ คุณพ่อ แล้วก็มาที่หนู
ใช่ค่ะ
อาหาร ห้า เจเนเรชัน คือต้นตำรับของรสชาติอาหารชาววังของที่นี่เนี่ย จะเป็น original ของแท้ อย่างจานแรก อยากให้แนะนำของว่างทานเล่นก่อนค่ะ
ชุดแรกที่จัดไว้เสิร์ฟอะนะคะก็จะมีช่อม่วงไส้ปลาค่ะแล้วก็จีบนกไทยไส้ไก่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลาดเตียงค่ะอันนี้จะเป็นกระทงทองไส้สับพะแยกเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมระหว่างอาหารชาววังกับอาหารโปรตุเกสค่ะเอ่ออาหารโปรตุเกสที่เราจัดเตรียมไว้เสิร์ฟสำหรับลูกค้าที่เป็น private course à la carte นะคะของเราจะทำเป็น chef table ค่ะพี่อิงอิงอันนี้เราจะเรียกว่าต้มมะฝาดหรือมอลฟาโดค่ะ
ค่ะ
ส่วนอันที่สองนี้นะคะเราจะเรียกว่าหมูแซลโมค่ะ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นต้มเค็มโปรตุเกสหรือคล้ายๆกับสตูค่ะ
นี่ค่ะ จานต่อไปนี่ก็อาหารโปรตุเกสอีกกัน
เราจะเรียกว่าขนมจีนแกงไก่คั่วหรือขนมจีนโปรตุเกสนะคะ เมนูนี้มันมาจากสปาเกตตี้ white sauce ค่ะ
จบคอร์สอาหารคาวหวานไปแล้วนะคะ ได้ดื่มน้ำสมุนไพรแบบชื่นใจกับน้ำกระเจี๊ยบไปแล้ว ขนมอีกอย่างหนึ่งซึ่งหาทานที่ไหนไม่ได้ในประเทศไทยณเวลานี้ต้องมาที่บ้านสกุลทองที่เดียวก็คือ
ส้มฉุนค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ พี ที Max card อยากเชิญชวนคุณให้มาลิ้มรสอาหารไทยซึ่งเหลือร้านเดียวแล้วนะคะ ในประเทศไทยตอนนี้กล้าพูดว่าที่ทำอาหารเสิร์ฟแบบตำรับชาววังสไตล์โปรตุเกสไทยค่ะ และต้องจองมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่หญิง
ค่ะ ใช้บัตรใน PT Max card ห้าสิบ คะแนนนะคะ แลกถุงทองไปนั่งรับประทานกันเล่นค่ะ
ก็ท่านลูกค้าท่านใดที่ดูแล้วสนใจจะนำบัตร PT Max card มาใช้ที่บ้านสกุลทองนะคะ ก็เข้าไปดูในเพจอาหารสยามโปรตุเกสบ้านสกุลทองได้ค่ะ เพื่อจะได้ดูว่าสนใจจะมาทานสำรับไหนนะคะ พี่อิงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เบอร์ติดต่อนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์ ห้า ห้า หก หก ห้า ค่ะ
แล้วคุณจะได้ลิ้มรสชาติอาหารที่เป็นของ original ดั้งเดิมแน่นอนค่ะ ที่บ้านสกุลทอง ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก mobile application PT Max Card สามารถดาวน์โหลดและลงทะเบียนสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษดีๆจาก พี ที เชื่อมได้หลายที่ดีลดีๆก็มีเยอะ